สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมในช่องบูมจักรเพชร YouTube นะครับ เป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งในการไลฟ์สดนะครับของผมบูมจักรเพชรที่วันนี้นำพระเครื่องนะครับที่เป็นพระเครื่องยอดนิยม นะครับที่ทางร้านของเรามีอยู่ที่ร้านนะครับ ร้านของเรารับเช่าพระนะครับ เป็นพระเครื่องยอดนิยมทั่วไป ยอดนิยม หลักแสนหลักล้าน หลักหลายหลายล้าน ก็ยินดีรับเช่า สามารถส่งรูปมาเสนอราคากันได้ก่อนนะครับทาง LINE @ นะครับเป็น BWMJAKPET นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับผมก็ได้นำ พระเครื่องที่อยู่ที่ร้านแล้วก็มีเวลานะครับมาให้ทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นพระเครื่องของท่านเจ้าคุณนอนะครับ ท่านเจ้าคุณนอเนี่ยองค์นี้ก็จะเป็นพระนาคปกนะครับ เป็นพระนาคปก7ซึ่งเป็นพระนาคปกที่เรียกได้ว่า เป็นนาคปก7เศียรนะครับของท่านเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่กล้องเฮ้ยมีเลนส์ไหมโทษนะ มีเลนส์ไหมฮะ เลนส์ตัวหมุนไหม เลนส์กลมๆมีไหมฮะ พอดี นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านได้ชมกันแบบชัดๆนะครับสำหรับร้านของเราที่ตั้งอยู่ที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะครับ อาคารยูเนียนทาวเวอร์ซึ่งเป็นร้านพระเครื่องนะครับ เปิดทำการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ 9 โมงถึง 18 นาฬิกา 6 โมงเย็นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเดินทางกันมาได้นะครับ อย่างองค์นี้เป็นนาคปกเจ้าคุณนอนะ องค์นี้แบบนี้ราคาหมื่นต้นๆนะครับหมื่นต้นๆ สำหรับราคาพระเครื่องของท่านเจ้าคุณนอ นะองค์นี้หมื่นต้นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาให้ชมนะครับว่า ทางร้านของเราเนี่ยมี องค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับเดี๋ยวให้ชมกันชัดๆ ขออนุญาตใส่กล้องสักครู่นะครับ คนดูตอนนี้สดทั้งหมด 15 คน ขอบคุณทุกท่านที่เป็น FC ที่ดูสดนะครับ เรามาดูเหรียญองค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับ องค์นี้เป็น เนื้อกระไหลทองนะครับ เป็นรุ่นไหว้ครูนะฮะปี 2549 เหรียญตัดจะเป็นเหรียญตัดยุคใหม่ ถ้าสมมติเราดูเนี่ยนะฮะ จะเป็นร่องรอยของฟันตัดที่ขาดยาวลงไปถึงสุดแทบจะสุดมีดเลยนะครับ แล้วก็เหรียญรุ่นนี้มีเก๊แล้วนะครับ ปัจจุบันของเก๊จะมีรอยถอดที่เป็นร่องรอยของการถอดด้านข้างเป็นร่องรอยเว้านะ พวกนี้จะเว้า นะครับ ของเก๊จะมีรอยเว้า ในลักษณะดังภาพแบบนี้เนี่ยจะมีโค้ดอยู่ที่ด้านหลังนะครับ โค้ดจะอยู่บริเวณตรงนี้ ในแต่ละเนื้อจะไม่เหมือนกันนะครับ ในแต่ละเนื้อจะไม่เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถเอาไว้พิจารณาได้นะครับ แบบนี้เนี่ยเล่นหากันอยู่หลัก 2-3 หมื่น นะครับ ถ้าเป็นองค์สวยๆมากๆเนี่ย 20,000 กว่า 30,000 เนี่ยได้แน่นอน สำหรับเหรียญไหว้ครูองค์พ่อจตุคาม รามเทพนะครับ ก็เป็นที่เล่นหากันนะครับ มีเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะฮะ วัดหนองศรีนวลในลักษณะดังภาพแบบนี้เป็นเหรียญเก่านะครับ แต่ก็ราคายังไม่สูงมากนักนะแบบนี้ นะครับด้านหลังเป็นยัน มงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ เป็นยันมงกุฎพระพุทธเจ้า ใช้ยันปัจจุการังนะฮะ ตัวบนตัวล่างนะครับเป็นยันเหรียญทรงดอกจิกทรง เหรียญลักษณะมีตัว จิกอยู่ที่ด้านขอบแบบนี้นะฮะ นะครับ ก็เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับก็เล่นหากันอยู่หลักพันนะหลายๆพันบาท นะครับแบบนี้หลวงพ่อลุ่ง วัดหนองศรีนวลนะครับ มีใครคอมเมนต์เข้ามาบ้างไหมครับในตอนนี้ผมยังไม่เห็นเลย นี่นะฮะก็ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เรามาดูนะครับ เรามาดูพระยอดธงนะฮะ พระยอดธง สมัยอยุธยานะครับ พระยอดธงสมัยอยุธยาก็มีขึ้นหลายที่นะครับขึ้นหลายกลุ่ม ขึ้นหลายที่นะครับแต่เป็นยอดธงก็มีไก่เตี้ยนะครับมี อีกหลายหลายกลุ่มมีวัดประดู่นะครับยอดธงวัดประดู่ทองคำก็มี นะครับแบบนี้ก็เป็นไก่เตี้ยนะครับ เล่นหากันอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นๆนะครับแบบนี้เป็นยอดธงทองคำ อยุธยานะ ศิลปะเป็นพระอยุธยานะครับ เป็นพระอยุธยา แต่เป็นเนื้อทองคำนะครับทองคำโบราณ ส่วนปัจจุบันนี้ของปลอมมีเลียนแบบมากนะครับ เป็นพระพุทธชินราชอินโดจีน นะฮะแต่ว่าค่าของการหล่อและสีผิวเนี่ยแต่ละองค์จะไม่เหมือนกัน นะครับอย่างองค์ขวามือเนี่ยจะออกเป็นโซน เข้มนะครับเป็นโซนผิวเข้มสีออกน้ำตาลเข้มนะครับแล้วก็ส่วนองค์ซ้ายเนี่ยออกเหลืองๆมีคราบความเหลืองๆบ้างเป็นน้ำทอง น้ำประสานทองที่อยู่ในเนื้อพระเนี่ยนะฮะ ก็จะมีเยอะอยู่สำหรับองค์ซ้ายมือซึ่งทำให้สีผิวความสว่างแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ แต่ก็จะมี คราบที่เป็นคราบ ธรรมชาติขององค์พระที่เหมือนกัน นะครับพิมพ์ด้านหลังดูบริเวณสังกติการแกะสังกติด้านหลัง นะครับร่องรอยของด้านข้างบริเวณช่วงตรงนี้ นะมุมขวามือ นะถ้ามองมิติลงไปจะเห็นชัด นะครับเอียงด้านข้างพระไม่หนามากนะครับบางๆ และให้มาดูโค้ดนะครับ และเบอร์ตะไบ จดจำได้ใน2เบอร์นี้ก็ดูได้ทั้งคู่นะครับ โค้ชชินราชอินโดจีนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นโค้ชที่ ธรรมจักรจะไม่ค่อยเต็มนะครับหรือว่าอีกฝั่งหนึ่ง จะมีความ ลดหลั่นความคมลงไปจากฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งที่คมที่สุดก็จะไม่ อีกฝั่งก็จะทู่ที่สุดนะครับ ในอย่างองค์ซ้ายเนี่ยจะเห็นชัด นะครับ สนนราคาเนี่ยนะฮะมีตั้งแต่รับเช่าตั้งแต่หลัก 2-3 หมื่น 20,000 กว่าบาทจนไปถึง เป็นแสนนะครับแล้วแต่พิมพ์นะ แล้วแต่พิมพ์พระนะครับ พิมพ์พระก็มีผลต่อเรื่องราคาสำหรับพระรุ่นนี้นะฮะ ถ้าเป็นพิมพ์ A รับเช่าหลักแสนนะครับ พิมพ์ B หลายๆหมื่นพิมพ์ C หลายๆหมื่น นะครับพิมพ์อื่นๆมาว่ากันตามพิมพ์ นะครับแบบนี้ 30,000 กว่าบาท 40,000 พระพุทธชินราชอินโดจีน ปี 2485 นะครับ พี่อยู่ที่ร้านตอนไหนบ้างครับมาได้เลยครับผมอยู่วันจันทร์ถึงวัน เสาร์นะครับ ตั้งแต่8 โมงเช้าตั้งแต่9 โมงเช้าไปจนถึง 18 นาฬิกาแต่ผมจะอยู่ประมาณถึง3 โมงประมาณ นะครับ อันนี้เป็นตะกรุดเป็นเครื่องรางวันนี้เครื่องรางพูดถึงว่า ของปลอมเลียนแบบจำนวนมากจริงๆมากกว่าของแท้ในทุกหลวงพ่อเยอะมากๆตามฝีมือของเกรดออกที่ออกมา มีตั้งแต่เกรด A เกรด B เกรด C ไปจนถึงเกรด D ด็อก นะครับ ก็ต้องระวังเพราะว่าการเช่าเครื่องรางนั้นก็เป็นการเช่าที่ใช้ทักษะสูงในการสะสมและก็การดู นะครับดูไม่ตรงกันก็อาจจะ มีการเกิดปัญหาในเรื่องของการที่เข้าใจไม่ตรงกัน ได้สำหรับเครื่องราง นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็จบได้ทุกดอก ที่ชัดเจนนะ อย่างนี้ถ้าเป็นฟอร์มแบบนี้จะเรียกว่าตะกรุดหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยนะครับ เป็นเนื้อตะกั่ว มีลักเก่าระดับ100 ปีอยู่บนผิวพระอยู่บนผิว ตัวดอกนี่นะฮะ ถักเชือกลายกระบอกนะครับ ดูร่องรอยของเชือกสายสิญจน์ที่อยู่ข้างใน นะครับ ลักษณะของตะกั่วโบราณระดับ100 ปีก็จะติด ไปกันหมดแล้วนะครับแบบนี้ อย่างแบบนี้รับเช่าหลายหลายหมื่นบาท นะครับหลายหลายหมื่นบาทสำหรับตัวตะกรุดหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยนะครับ <coughs> แต่ถ้าอย่างวันนี้ไม่จริงๆไม่ได้มีพระเก่ามาให้ชมมากนักนะครับเพราะว่าก็ เรียกว่าพระหายากนะครับใครมีพระเครื่องดีๆอยากจะปล่อยร้านของเราก็ยินดีเรียนเชิญนะฮะ มาที่ร้านได้นะครับมีให้ชิมให้ช็อปนะฮะแน่นอน รับเช่าด้วยนะครับ ร้านอยู่ที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะครับ ตึกยูเนียนทาวเวอร์ นะครับ อย่าถามว่าเช่าพระอะไรบ้างครับ เยอะมากดูจากผลงานเป็นหลัก นะครับ ในวันนี้เรามาดูเหรียญพระแก้วนะครับ เหรียญพระแก้วบล็อกเพาะช่างเนี่ยก็ เป็นอย่างองค์นี้เป็นเนื้อเงินนะแต่เนื้อเงินเนี่ยก็มีหลายบล็อกนะครับ มีหลายบล็อก โลหะองค์นี้เนี่ยที่จุดที่เซียนจะติกันก็คือรีดเป็นหลุม นะฮะโลหะสมัยก่อนการรีดออกมาเป็นแผ่นเป็นตัวเนื้อเหรียญเนี่ยก็มีโอกาสเป็นหลุมแบบนี้ได้บ้าง นะครับ แต่ในบางองค์เท่านั้น นะฮะองค์นี้ค่อนข้างสวย ด้านหน้านะ เป็นพระที่มีราคาหลักหลายหลายหมื่นนะครับ ไอ้หลักหมื่นนะไม่ใช่หลายหลายหมื่นหลักหมื่น นะครับหมื่นต้นๆ 20,000 30,000เนี่ยประมาณนี้ครับ แล้วแต่บล็อกแล้วแต่ความสวย นะครับ เป็นพระที่เล่นง่ายไม่ซับซ้อนนะ เล่นง่ายไม่ซับซ้อนนะครับ ใครที่ดูเรื่องพระอยู่ก็สามารถติดตามผมได้ นะครับ มีพระเครื่อง ยินดีรับเช่านะครับ อย่างเหรียญเดิมบางเหรียญนี้ก็ยอดนิยมนะครับ ปัจจุบันก็มีราคาที่เล่นหากันหลายหลายหมื่นจริงๆสำหรับเนื้อเหรียญที่สวยๆ องค์ที่มีความ สวยมากกว่าองค์นี้ก็จะอยู่ประมาณสัก 5-6 หมื่นนะครับ หลวงพ่อกวยวัดบ้านแค เป็นเหรียญที่เรียกว่าเหรียญเสกนานนะฮะเหรียญเสก2 ปี นะครับร้านของผมอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ ใครที่มาก็สามารถเรียนเชิญมาได้ นะครับ เปิดทำการตั้งแต่ 8 โมงนะครับ ใครที่อยากสั่งพระเครื่องนะครับ เป็นรุ่นยอดนิยม เอาไว้บูชาติดตัว อยากได้เป็นคอลเลกชันของตัวเอง สามารถ add ไลน์แล้วก็สอบถามเพิ่มเติมได้ว่ามีไหมนะครับ ยินดีรับเช่ารับจัดหาพระเครื่องยอดนิยมให้กับทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ มาพูดคุยนะครับสำหรับตัว พระเครื่องนะครับ แล้วก็ร้านของเรา คนดู 38 คนที่ดูสดกันอยู่ในตอนนี้ดูจากช่องทางไหนกันอยู่บ้าง นะครับ มีพระรุ่นนี้ครับเป็นของหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวัน หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันเนี่ยเป็นพระที่ สร้างพระเนื้อผงเอาไว้ไม่เยอะมากรุ่นนะครับ อย่างรุ่นนี้จะเรียกว่ารุ่นคกแตกนะครับ เป็นมวลสารที่เป็นเนื้อโซนขาว แล้วก็แก่มวลสารนะครับ กดออกมาได้ไม่ลึกคมมากสักเท่าไหร่ นะครับ เรียกว่ารุ่นคกแตกรับเช่าหลักหมื่นนะครับ รับเช่าหลักหมื่นหมื่นสองหมื่น นะครับ มีพระอีกองค์หนึ่งครับเป็นพระกรุโบราณ <coughs> ที่น่าเก็บรักษาและสะสมต่อสำหรับตัว ความหายากเนี่ยระดับ10นะครับ อย่างองค์นี้เรียกว่าพระซุ้มยอนะฮะ พระซุ้มยอองค์นี้เนี่ยต้องเรียกว่า มีความหายาก พอสมควรนะครับเป็นพระที่ อายุอานามหลายร้อยปี นะฮะ เป็นพิมพ์พระพุทธปางมารวิชัยนะครับ ส่วนมากจะเจอที่ชำรุดแตกหักกันไปก็จะอยู่ราคาหลักพันนะครับแต่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์เต็มๆฟอร์มแบบนี้เนี่ย ยินดีรับเช่าหลายหมื่นบาทนะครับ สำหรับพระสกุลซุ้มยอกำแพงเพชรแบบนี้ นะครับ แต่ต้องเป็นของแท้เท่านั้นนะครับเพราะว่าปัจจุบันทุกพระทุกหลวงพ่อทุกประเภทของพระมีของปลอมลอกเลียนแบบแต่อยู่ที่ท่านจะเห็นมากหรือเห็นน้อยเท่านั้นเอง นะครับ เรามาดูเครื่องรางกันต่อ เครื่องรางดอกนี้นะครับก็จะเป็น ตะกรุด หนังหน้าผากเสือ ถักด้วยไหมเจ็ดสีนะครับ ถักด้วยไหมเจ็ดสี จะมีลักษณะของตัวแกนกลางที่เป็นตัวเนื้อทองแดง นะครับเป็นของหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือ แกนกลางเป็นทองแดงนะครับ แล้วก็ปิดทองทารัก พันด้วยเชือกเจ็ดสีแบบนี้ นะครับแบบนี้สนนราคาหลายหลายหมื่นบาท นะครับเป็นตะกรุดหน้าผากเสือที่ อันดับ2ของเมืองไทยนะ หลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือ อันดับ1เป็นหลวงปู่นาคนะครับ วัดอรุณ ในวันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ เข้ามารับชมนะผมก็มาเรียกแขกเชิญลูกค้านะครับใครที่ แวะเวียนเข้ามาก็สามารถที่จะมาร้านผมได้นะครับร้านผมตั้งอยู่ที่ ถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะครับอาคารยูเนียนทาวเวอร์ นะครับอยู่ติดถนนใหญ่แบบนี้นะฮะ ซึ่งใครที่สามารถเข้ามาก็สามารถเข้ามาได้นะครับแบบนี้นะฮะก็มีพระเครื่องตั้งโชว์ไว้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามา ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ LINE นะครับ @บูมจักรเพชรนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าที่ผมจะมาไลฟ์สดทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับ